คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
เคยได้ยินคนบอกไหมคะว่าคนที่เข้มแข็งค่ะต้องไม่ร้องไห้ค่ะ คุณผู้ฟังคิดว่าคำกล่าวนี้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยหรือคิดว่ามันใช่หรือว่าไม่ใช่อย่างไรคะ การร้องไห้แสดงออกถึงคนที่พ่ายแพ้การร้องไห้แสดงออกถึงการที่เราสิ้นหวังการร้องไห้แสดงออกถึงความรู้สึกของคนที่อ่อนแอนะคะมันเป็นตัวสะท้อนค่ะว่าเรามีความอ่อนแอมากๆ ต้องพูดแบบนี้เลยนะคะว่าในแนวคิดปัจจุบันนี้ค่ะมีการพูดเกี่ยวกับเรื่องของการร้องไห้นะคะว่าจริงๆแล้วการร้องไห้นั้นมีประโยชน์กับร่างกายนะคะมากกว่าคนเราจะคิดได้เลยนะคะเพราะว่าการร้องไห้ถือว่าเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งและมันช่วยปรับอารมณ์ค่ะและปรับสิ่งที่เป็นพิษออกจากร่างกายแบบนี้เลยแล้วกันนะคะเราพูดถึงการร้องไห้นั้นก็คือการที่มีน้ำตานั้นหลั่งออกมานะคะจากตัวของท่อน้ำตาของเราคนเราอะนะคะถ้าเราพูดถึงในเรื่องของการหลั่งน้ำตาออกมามันเหมือนกับเป็นการขับพิษออกมาด้วยนะคะจริงๆน้ำตาไหลออกมาจากตาเนี่ยมันอาจจะมีด้วยกันหลายสาเหตุด้วยกันนะคะบางคนอาจบอกว่าน้ำตานั้นอาจจะมาจากความรู้สึกที่ระคายตาค่ะเคืองตาแล้วอาจจะมีน้ำตาที่ไหลมันเป็นอาการ reflex นะคะที่เป็นน้ำตาที่เกิดจากการ reflex ที่เขาเรียกว่าเป็น reflex tear มันเกิดจากการระคายเคืองค่ะหรือเคยไหมคะที่เวลาเราหาวค่ะหาวดังๆหาวขึ้นมาแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีน้ำตาค่ะไหลออกมาจากดวงตาด้วยนะคะตรงนี้มันเป็นการขับพิษขับความเครียดในขณะเดียวกันค่ะก็ทำให้ดวงตาของเรามีน้ำตานะคะมาหล่อลื่นดวงตาของเราให้ดีขึ้นหลายๆคนตาแห้งนะคะเราก็ใช้ตัวของน้ำตาเทียมเพื่อหล่อลื่นนะคะตัวของดวงตาเราให้ดีขึ้นแต่ถ้าเป็นธรรมชาติเลยมันจะมีน้ำตาที่หล่อเลี้ยงดวงตาค่ะเวลาเครียดๆในหลายๆครั้งที่เราหาวไปด้วยเครียดนะคะด้วยอาการเครียดด้วยการที่รู้สึกว่าโอ้โหหาวไม่หยุดเลยจะสังเกตได้เลยนะคะน้ำตาก็ไหลออกมาเช่นเดียวกัน แต่น้ำตาที่เรากำลังจะพูดในวันนี้ค่ะ เป็นน้ำตาที่เกิดจากอารมณ์ค่ะ ที่เราเรียกว่าเป็น emotional tear ค่ะ น้ำตาประเภทนี้นะคะ มันอาจจะบ่งบอกถึงความรู้สึกบางอย่าง แต่ไม่ใช่ว่าการที่คนนะคะเสียน้ำตานั้นจะต้องเป็นเรื่องของความทุกข์เท่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือน้ำตาเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ในกลุ่มนี้ ซึ่งอาจจะเป็นอารมณ์ด้านบวก หรือเป็นอารมณ์ด้านลบก็ได้นะคะ ด้านบวกบางคนหลั่งน้ำตาเพราะว่าเขามีความปิติค่ะ ปลื้มค่ะ รู้สึกดีจังเลย มันมีความสุขนะคะ ความปิติใจเนี่ย บางครั้งน้ำตามันก็ไหลได้เช่นเดียวกันนะคะ เจอกับเรื่องที่เราตื้นตันใจ เจอกับเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าปิติใจนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันท่วมท้นนะคะ จะว่าแบบนั้นก็ได้ ก็เลยมีน้ำตาที่ไหลหลั่งออกมา อีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ที่จะเป็นด้านที่เราคุ้นเคยกันหรือคุ้นชินกันก็คือในด้านของน้ำตาที่เกิดจากอารมณ์ด้านลบนะคะ อารมณ์ด้านลบก็คือเราเศร้าเสียใจเราท้อนะคะ เราไม่ไหวแล้ว เราต้องการระเบิดนะคะ น้ำตาส่วนนี้เนี่ย มันจะช่วยนะคะ ปลอบประโลมตัวเรา มันจะช่วยทำให้เราได้ระบายค่ะ ได้ผ่อนคลายทั้งด้านร่างกายนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายความเจ็บปวดด้านจิตใจด้วย เพราะว่าขณะที่เราร้องไห้ออกมาค่ะ น้ำตาชนิดนี้เนี่ย มันจะมีออกซิโทซินค่ะ กับสารที่เรียกว่าเป็นเอนโดรฟินเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นสารแห่งความสุขนะคะ ออกซิโทซินก็จะเป็นสารที่หลั่งออกมา มีมากๆเลยระหว่างสายสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกอะค่ะ จะอยู่ในน้ำนมนะคะ แต่ว่าขณะที่เราร้องไห้เนี่ย มันก็จะมีสารสองสารนี้ค่ะ หลั่งออกมาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเยียวยานะคะ เหมือนกับว่าเป็นการรักษาตัวของเราเองขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในงานวิจัยนะคะ พบว่า 9 ใน 10 คนนะคะ เขาใช้วิธีการร้องไห้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ เวลาสมมติว่าเรามีความเครียดขึ้นมา ความกดดันขึ้นมา โดยค่ะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ในหลายๆประเทศเลยค่ะ จะรู้สึกโล่งใจมากขึ้นจากงานวิจัยนี้ได้ศึกษานะคะ ประมาณ 30 ประเทศบอกว่าโล่งใจมาก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราร้องไห้มันเริ่มสบายใจนะคะ มันเหมือนกับมันช่วยยกภูเขาอะค่ะ ออกจากอก ถึงแม้ว่าปัญหายังไม่ถูกจัดการแก้ แต่น้ำตาก็ช่วยทำให้เราคลายความรู้สึกอัดอั้นบางอย่างได้นะคะ และในผู้ป่วยค่ะ บางคนค่ะ การที่เขามีน้ำตาออกมาบ้างเนี่ย มันเป็นการที่เขาได้ปลดปล่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเขายังเก็บแล้วก็ขังไว้ค่ะ มันอาจจะทำให้เป็นโรคหรืออาการทางกายเนี่ยขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ปัญหาด้านสุขภาพจิตอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ใช่ร้องไห้ในทุกๆที่ในทุกเวลานะคะ โดยปกติแล้วค่ะ ผู้หญิงเนี่ยประมาณ 85% หรือว่าผู้ชาย 37% นะคะจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ร้องไห้เนี่ยเขาจะรู้สึกดีขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเขายังเก็บกดความรู้สึกตรงนี้ต่อไปบางครั้งแล้วค่ะการที่เราไม่ยอมเสียน้ำตาเลยแล้วเราก็เก็บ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 ไว้ตลอดหรือในทางตรงข้ามเลยนะคะเสียน้ำตาอยู่ตลอดเลยบางครั้งมันก็เป็นหนทางที่พาเราไปสู่โรคที่เราอาจจะว่าเป็นโรคซึมเศร้าโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเรากัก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 ไว้นะคะไม่ยอมเสียน้ำตาเลยแล้วก็เหมือนกับกลืนเข้าไปข้างในอะค่ะมันก็จะทำให้เราเกิดเป็นความเครียดและเชื่อไหมคะว่าความเครียดตรงนี้ค่ะมันส่งผลไปถึงโรคหัวใจของเราได้นะคะเคยไหมคะที่แบบว่าเรารู้สึกแบบเครียดแล้วรู้สึกแย่มากคืออยากน้ำตาไหลแล้วแต่เรากลั้นไว้อะค่ะโอ้โฮระบบการหายใจของเราก็แย่นะคะเราหายใจเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นการหายใจกับเรื่องของการทำงานของระบบหัวใจเนี่ยมันสอดคล้องกันค่ะดังนั้นหัวใจอาจจะเต้นเร็วแรงไม่เป็นจังหวะได้นะคะแล้วก็มันเสี่ยงมากๆเลยในเรื่องของการเกิดค่ะเส้นเลือดในสมองแตกด้วยนะคะ ในงานวิจัยค่ะพบว่า 20% ของผู้ที่เกิดเส้นเลือดในสมองแตกนะคะมีสาเหตุมาจากความเครียดค่ะเพราะฉะนั้นบางครั้งค่ะการที่เราได้ร้องไห้บ้างนะคะมันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเราเองนะคะได้ผ่อนคลายหรือว่าได้บรรเทาใจจากความรู้สึกเครียดความกดดันไปได้ที่ญี่ปุ่นเองค่ะมีทัวร์นะคะที่เขาจัดทัวร์ขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทัวร์เรื่องของการ Crying therapy จริงๆเลยนะคะเขาเรียกว่าเป็นการร้องไห้บำบัดนะคะ คือเป็นการที่เขานำค่ะเรื่องราวต่างๆเนี่ยเข้ามานะคะพูดเล่าแล้วก็ให้ทำแบบรู้ตัวค่ะเพราะการที่เราเล่าเราได้นึกถึงเรื่องราวต่างๆแบบเราตั้งใจนึกแล้วก็อยู่กับความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยบางทีการร้องไห้ตรงนั้นมันเหมือนกับเป็นการปลดปล่อยและเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆละลายนะคะแล้วก็จางออกไปเหมือนกับให้มันละลายไปด้วยกับเรื่องของน้ำตาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าถ้าเสียงหัวเราะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความสุขการร้องไห้ก็เป็นสิ่งที่เยียวยานะคะคนเราเนี่ยให้หลุดพ้นจากเรื่องของความทุกข์ได้เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้สำคัญก็คือว่าเราเองนะคะจะร้องไห้อย่างไรให้ไม่รู้สึกว่ามันมากเกินไปนะคะโดยที่ จากข้อมูลของ Harvard นะคะมีการศึกษาพบว่าค่ะคนอเมริกันผู้หญิงเนี่ยเขาร้องไห้นะคะเฉลี่ยอยู่ที่3ครั้งครึ่งต่อเดือนนะคะแต่เพศชายเองอาจจะน้อยกว่านะคะเพราะว่าด้วยความที่วัฒนธรรมเองหรือการเรียนรู้ก็ดีการปลูกฝังก็ดีก็จะบอกว่าผู้ชายร้องไห้ไม่ได้นะคะหรือไม่ควรร้องไห้ต้องเข้มแข็งแต่ยุคปัจจุบันนี้การสอนต่างๆก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็รู้กันว่าการร้องไห้การบอกถึงความอ่อนแอมันก็เป็น part หนึ่งหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราแค่เราเรียนรู้นะคะที่จะไปอยู่กับมันแค่เราเรียนรู้ว่า เรารู้สึกอย่างไรนะคะ เราก็จะสามารถผ่านช่วงเวลาตรงนั้นไปได้ เขาเรียกว่าไม่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงความรู้สึก แต่ก็ไม่จมกับความรู้สึกนั้นๆค่ะ แค่รับรู้ก่อนค่ะ หนึ่งเลยคือรับรู้ว่า ขณะนี้ฉันรู้สึกอะไร ฉันรู้สึกน้อยใจ ฉันรู้สึกกดดัน ฉันรู้สึกเครียด และไอ้ตัวความเครียดเนี่ย ถ้ามันจะออก มันจะออกอย่างไรล่ะ แทนที่เราจะออกเป็นลักษณะของการระเบิดค่ะ ให้คุมไม่อยู่ ตอนนี้เราจะออกแบบคุมอยู่ก็คือ ถ้าพูดง่ายๆก็คือให้ตามและรู้เท่าทันค่ะ ไม่พยายามเตลิดจากเรื่องนึงไปสู่เรื่องนึงและสู่อีกเรื่องนึง เช่น ถ้าเราร้องไห้เพราะเราน้อยใจ ความน้อยใจเนี่ยมันเป็นความรู้สึก เหตุการณ์ที่เราเพิ่งเจอมาที่ทำให้เราน้อยใจที่ทำให้เราเสียใจค่ะ มันคือเหตุการณ์ณปัจจุบัน เพราะฉะนั้นถ้าเรา release หรือว่าเราได้ระบายกับความรู้สึกตรงนั้นแล้วในปัจจุบันไปแล้ว พยายามนะคะ ไม่นำพาตัวเองที่จะไปขุดเรื่องราวค่ะ ในอดีตหรือพยายามที่จะฟุ้ง หรือเมื่อมันดีขึ้นแล้วค่ะ ก็พยายามที่จะแบบกระแทกตัวเอง ขยี้ตัวเอง หรือคุยเรื่องราวเก่าๆขึ้นมาอีก เพราะเมื่อระบายจบเรารู้สึกดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นจากตรงไหนได้คะ มันจะมีอาการที่เราเรียกว่าเราเฮือกขึ้นมาค่ะ สมมุติร้องไห้น้ำตาอาจจะไหลนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราหายใจเหมือนกับต้องการสะอื้นนะคะ ขึ้นมา อาการของการสะอื้นนะคะ มันจะเป็นตัวสะท้อนว่าเราเริ่มปลดปล่อยความรู้สึกในบางส่วนออกไปได้ละ การสะอื้นจะเป็นตัวที่บ่งบอกแล้วว่าเราเริ่มรู้สึกบรรเทาได้ เพราะฉะนั้นพอสะอื้นปุ๊บ ให้รับรู้ความรู้สึกค่ะ ณ โมเมนต์ขณะนั้นทันทีค่ะว่า ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการ เราต้องการอะไรล่ะ ใช่ไหม เราต้องการสูดลมหายใจเข้าให้ลึกค่ะ แล้วเราต้องการแค่ระบายเสียงออกมา อาจจะเหมือนกับว่า ออกมานะคะ ให้เหมือนกับเราได้นะคะ ปลดปล่อยความเครียด ปลดปล่อยความรู้สึกแย่ออกไป หลังจากนี้ค่ะ ค่อยๆจับความรู้สึกว่าเราดีขึ้นหรือยังนะคะ เราเริ่มกลับมาปกติแล้วหรือยัง ไม่ต้องใส่ความคิด หรือพยายามที่จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันหยุดร้องไห้เร็วจัง หรือต้องพยายามที่จะถามตัวเองว่า ทำไม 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 แล้วก็ปล่อยให้การร้องไห้นั้นค่ะ มันเกิดเป็นพฤติกรรมซ้ำๆค่ะ ทั้งๆที่มันดีขึ้นแล้ว แต่เราก็พยายามที่จะขุดหรือพยายามที่จะเค้นให้ออกมาอีก ถ้าแบบนี้เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ก็ไม่ส่งผลดีกับสุขภาพใจหรือสุขภาพกายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จำไว้เลยค่ะว่าอะไรก็ตามที่มากไปหรืออะไรก็ตามที่น้อยไปค่ะ ไม่ดีทั้งคู่เลยนะคะ กับสุขภาพกายสุขภาพจิตของเราค่ะ สำคัญเลยนะคะ ก็คือเพียงแค่เรารู้เท่าทันนะคะ รู้เท่าทันกับความรู้สึกปัจจุบันค่ะ รู้เท่าทันกับความรู้สึกใหม่ค่ะ ไม่พยายามนะคะ ต้องฝืน ไม่พยายามที่จะต้องรั้งหรือยื้อไว้นะคะ หรือพยายามกักให้มันต้องคงอยู่ แต่รับรู้ความรู้สึกที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปที่มันพัฒนาขึ้นนะคะ หรือที่มันดิ่งลง รู้จังหวะแต่ละจังหวะลงไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะมีความสามารถในการจัดการค่ะกับอารมณ์ของเราได้นั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดีๆค่ะ คลิปหน้านะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วล่ะ มีอะไรที่น่าสนใจนะคะ สามารถเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ และติดตามกันใหม่ได้นะคะ ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ